สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มาทักทายเม้ามอยหอยสังข์กันแหน่จักหน่อยนะคะ มื้อนี้สาวอุดรมาฉีดยาโควิดค่ะมาฉีดยาโคโรนาเข็มแรกนะคะ พี่น้องคะ เข็มแรกของสาวอุดรเลยค่ะ รู้สึกว่าหวั่นๆแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นฉีดกันมามากมายหลายหลายยุคหลายคนแล้วค่ะ อ่า สาวอุดรนี่ก็มีเวลาฉีดตะโดนคักแล้วคือกัน แต่สาวอุดรปฏิเสธ <laughs> เพิ่งสิเพิ่งสิมาฉีดนี่เข็มแรกค่ะ เพราะว่าสาวอุดรน่ะปฏิเสธเพิ่นมาหลายครั้งแล้วแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ปฏิเสธบ่ได้อีหลีค่ะ เนื่องในอายุเฮาก็พอแล้ว พอสิฉีดแล้ว และประชากรของเพิ่นทุกๆคนเพิ่นก็ให้ฉีดค่ะ เฮาก็ต้อง อ่า เข้าเมืองตาลิ่วเฮาก็ต้องลิ่วตาตามนะคะ พี่น้องถึงย้าน แต่ว่าเพิ่นให้เฮามาเฮาก็ต้องมาค่ะ ปฏิเสธบ่ได้ค่ะว่าจะไม่มานะคะ พี่น้องคะ อ่า ในการฉีดวัคซีนของสาวอุดรครั้งนี้ สาวอุดรก็รู้สึกย้านแหน่อยู่เดะค่ะ อ่า ที่ว่าย้านน่ะย้านเพราะหยัง สาวอุดรเบิ่งข่าวอยู่นำบ้านเฮาแล้วเฮ็ดให้สาวอุดรน่ะจิตตกนะคะ พี่น้องย้านวัคซีนไปเลยนะคะ พี่น้องคะ อ่า แต่ว่าทางพี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นรับประกันว่าทุกๆคนไปฉีดมาก็บ่ได้เป็นหยังค่ะ เฮาคิดไปเองนะคะ แบบเฮาคิดไปเองจั่งซี้แล้วเฮาเลยเฮ็ดให้จิตเฮาหวั่นๆจั่งซี้นะคะ พี่น้องคะ อ่า พี่น้องบ้านเมืองทางประเทศไทยเฮาเป็นจั่งใดแน่น้อค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกๆคนเด้อค่ะ พี่น้องคะ สาวดอนเป็นห่วงฝากกำลังใจไปให้ทุกๆคนค่ะ คุณพระคุ้มครองคุณพระรักษาทุกๆคนนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกๆคนค่ะ รวมทั้งตัวของสาวอุดรเองนะคะ พี่น้องคะ การมาฉีดยาวัคซีนของอ่าประเทศสวีเดนนี่ สาวอุดรก็บ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นต้องเอาอิหยังมาแหน่นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวของสาวอุดรเองนี่อ่า สาวอุดรได้เมลนะว่าบ่ต้องเอาอิหยังมามากมายเพียงแค่ว่าอ่าเฮามีบัตรประจำตัวประชาชนของเฮานะคะ พี่น้องเฮาก็สามารถมารับวัคซีนตามเวลาที่เพิ่นส่งให้เฮาน่ะได้ค่ะ อ่าสาวอุดรได้เวลาฉีดวัคซีนก็สิบโมงกว่าๆนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ถึงนะคะ สาวอุดรเพิ่งขับรถมาฮอดค่ะ ก็เลยมาเม้ามอยหอยสังข์กับพี่น้องแหน่จักหน่อยค่ะ การฉีดยาวัคซีนน่ะของอยู่นี่นะคะ ที่เฮาได้อ่าเมลไปน่ะ อ่า คือสาวอุดรเว้าไว้นะคะ ว่ามีแค่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สาวอุดรก็เลยสิมาเม้ามอยกับพี่น้องแหน่จักหน่อย เพราะว่าสาวอุดรมีเวลาอยู่นิดนึงค่ะ อ่า สาวอุดรนี่ บ่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดค่ะ คือว่าสาวอุดรนี่มีใบขับขี่ของประเทศสวีเดนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบขับขี่ของประเทศสวีเดนนี่นะคะ ถ้าเฮามีแล้วเฮาสิบ่มีบัตรอ่าบัตรประชาชนค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนเพิ่นสิอยู่ในอ่าในอันเดียวกันกับใบขับขี่เลยค่ะ เรียบร้อยทุกอย่าง ข้อมูลอิหยังของเฮาทุกอย่างสิอยู่ในหั้นเฮาไปหาหมดหาหมอนี่เฮาสิมีแค่ใบขับขี่ใบเดียวเป็นอีกอันหนึ่งที่ที่เลิศค่ะบ่ต้องพกว่าเออเจ้าต้องมีบัตรนั่นบัตรนี่หลายบัตรนะคะบ่ต้องค่ะ มีแค่บัตรประจำเอ่อบัตรใบขับขี่เดี๋ยวสาวอุดรให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องอ่าเม้ามอยกันแหน่จักหน่อยนะคะ ก่อนที่สิไปฉีดวัคซีนค่ะ สาวอุดรขออนุญาตปิดอ่าปิดนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแค่หน้าตาเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเพิ่นสิออกมาเป็นแบบว่า คือกันล่ะค่ะ กับบัตรประชาชนของเฮาเลยนะคะ นี่ คือกันเลยค่ะ เพียงแค่ว่าทุกอย่างเพิ่นได้เอาข้อมูลมาไว้ในนี้ก็ดีไปอีกแบบนึงค่ะ แล้วอ่าใบขับขี่ของประเทศสวีเดนนี่เฮาสิบ่สามารถเฮ็ดได้ทุกๆคนที่ที่มาอยู่แค่วีซ่าสองปีคือวีซ่าทำงานน่ะก็สิได้อยู่สองปี วีซ่าตามแพทย์แฟนนี่ก็สิได้สองปี ถ้าถ้าวีซ่าตัวนี้นี่เฮาสิยังเฮ็ดใบขับขี่ยังบ่ได้กันนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าถ้าเฮาได้เป็นประชากรของเพิ่นเต็มที่น่ะเฮาสิเฮ็ดใบขับขี่ได้ค่ะพี่น้อง คือตัวของสาวอุดรเองสาวอุดรก็ได้เป็นประชากรของเพิ่นอ่าเต็มโตจั่งซี้ก็เอิ้นว่าได้นะคะ พี่น้องคะก็เลยมีสิทธิ์สอบใบขับขี่ของเพิ่นน่ะค่ะพี่น้องอ่ะคือน้องสาวอุดรจั่งซี้เพิ่นก็ได้วีซ่ามาทำงานสองปีแล้วก็ต่อห้าปีกับร่วมกันก็เป็นเจ็ดปีจั่งซี้แต่ว่าเพิ่นยังอยู่บ่ทันได้ถึงอายุอ่าที่มีสิทธิ์เฮ็ดเป็นประชากรของอยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ การที่เฮาสิมีเฮ็ดอ่ามีสิทธิ์เฮ็ดเป็นประชากรของอ่าประเทศสวีเดนนี่เฮาต้องพักพิงของเพิ่นนี่อยู่รู้สึกว่าตอนนี้สิห้าปีก็สามารถขอได้แล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าน้องสาวของสาวอุดรน่ะ เพิ่นกลับไปน่ะค่ะกลับกลับไปไปมามาจั่งซี้น่ะค่ะก็เลยยังบ่ทันได้ขอให้เพิ่นเป็นอ่าประชากรของอ่าคนอยู่นี่แต่ว่าก็คิดว่าอีกบ่โดนสิยื่นการขอให้เพิ่นนะคะพี่น้องก็เลยแบบว่ามาเม้ามอยหอยสังให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ แต่ว่าทางประเทศอื่นสาวอุดรบ่ฮู้นะคะว่าเป็นคือจั่งอ่าประเทศสวีเดนที่สาวอุดรอยู่บ่นะคะสาวอุดรบ่ฮู้นะคะ ถ้าสาวอุดรพูดผิดหรือจั่งใดสาวอุดรก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี่หลายๆค่ะ แต่ที่สาวอุดรเว้านี่คือกับเกี่ยวกับตัวของสาวอุดรเองค่ะ บางคนก็อาจสิถามว่าแล้วสาวอุดรนี่มาเป็นประชากรของเพิ่นนั่นเต็มโตนี่สาวอุดรสละอ่า สละใบอยู่ของคนไทยหมายถึงว่าสัญชาติไทยบ่จั่งซี้นะคะบ่นะคะบ่ค่ะสาวอุดรบ่ได้สละสัญชาติไทยนะคะ สาวอุดรถือสองสัญชาติค่ะคือสัญชาติไทยกับสัญชาติสวีเดนค่ะ อ่าแต่บางคนนี่เพิ่นมานี่ เพิ่นสละสัญชาติเจ้าของสาวอุดรก็บ่เข้าใจคือกันนะคะแต่ว่ากะความชอบส่วนบุคคลนะคะสิทธิของไผของมันนะคะคือว่า อ่าถ้าเฮาเสียสละถ้าเฮาสละสัญชาติกันไทยของเฮานี่แล้วเฮามาถือแค่สัญชาติอ่าเพิ่นอย่างเดียวนี่สัญชาติสวีเดนอย่างเดียวนี่เวลาเฮากลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของเฮานี่เฮาสิอยู่โดนบ่ได้นะคะพี่น้อง คือเฮาทุกอย่างเฮาสิเป็นอ่าคือของเพิ่นเลยค่ะคือฝรั่งเพิ่นเข้าไปบ้านเฮาถ้าเกินเดือนหนึ่งฮึสาวอุดรจำบ่ได้ค่ะเดือนหนึ่งฮึสามเดือนนี่ล่ะเพิ่นต้องยื่นขอวีซ่า ขอใบอยู่นะคะจั่งซี้นะคะสาวอุดรว่ามันวุ่นวายแล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาเป็นคนไทย เฮาก็บ่จำเป็นต้องสละนะคะเพราะว่า มันเป็นสัญชาติเกิดของเฮานะคะสาวอุดรคิดจั่งซี้แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันนะคะอ่ามักไผมักมันความ ความคิดส่วนบุคคลนะคะสิทธิของใครของมันนะคะพี่น้องคะแต่ว่าอันนี้สาวอุดรบอกกล่าวนี่ก็คือเกี่ยวกับตัวของสาวอุดรเองค่ะ คือสาวอุดรยังถือสองสัญชาติอยู่ค่ะสัญชาติไทยกับสัญชาติสวีเดนเองค่ะ แล้วก็ลูกๆของสาวอุดร <laughs> สาวอุดรก็บ่ให้สละคือกันนะคะคือตอนนี้สาวอุดรก็สิได้เวลาเข้าไปอ่า ฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าสาวอุดรสิแพ้หรือสิมีอาการหยังแน่บ่นะคะแต่ว่าน้องๆของสาวอุดรทุกๆคนที่ฉีดมาน่ะบ่แพ้ค่ะพี่น้องดีหลายน้องสาวของสาวอุดรนี่สิรู้สึกว่าคอแห้งกระหายน้ำซื่อๆนะคะลูกสาวกับหลานชายของสาวอุดรน่ะสิรู้สึกว่าเจ็บนิดๆเพิ่นว่าคือมดกัดนี่ล่ะแม่เพิ่นก็บอกสาวอุดรว่าแบบนี้นะคะแต่กับตัวสาวอุดรเองสาวอุดรยังบ่รู้นะคะเพราะว่า ครั้งแรกค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะพี่น้องเดี๋ยวสาวอุดรมาบอกว่าหลังฉีดว่ามีอาการเป็นแบบใดค่ะไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะพี่น้อง ฉีดแล้วก็ต้องนั่งรอประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องคะ บ่มีอาการหยังค่ะเจ็บนิดๆค่ะบ่ได้คือเฮาย้านคือเฮาตกใจเลยนะคะพี่น้องคะไปฉีดกันได้นะคะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้สาวอุดรกะกำลังตัดสิเดินทางกลับค่ะพี่น้องฉีดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเข็มแรกผ่านไปค่ะเข็มที่สองเราก็ได้บัตรนัดแบบนี้มาแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราก็ต้องไปเบิ่งอาการจัก มือสองมือค่ะว่าเฮาสิแพ้เพราะแต่ตอนนี้นะรู้สึกดีมากค่ะพี่น้องยังบ่มีอาการหยังใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะพี่น้องคะ อ่าแต่ว่าจังใดก็คือสาวอุดรเว้าไว้นะคะพี่น้องมื้อนี้สาวอุดรอาจสิบ่มีคลิปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะอย่าว่ากันนะคะพี่น้องฮือถ้าสาวอุดรบ่เก็บแขนฮือบ่เป็นหยังจังซี่สาวอุดรก็สิมีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่จักเมนูฮือจักสองเมนูจังซี่ค่ะตอนนี้เฮาก็สิเดินทางกลับไปร้านกันได้แล้วนะคะพี่น้องไปต่อค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสาวอุดรสิได้ขายของหรือสิได้นอนอยู่ซื่อๆนะคะมื้อนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะพี่น้องไปค่ะ